สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีพฤษภนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะครับผมสวัสดีชาวราศีพฤษภทุกๆท่านด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าพัน ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้เวลา หกโมงเย็นนะครับผมกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการนะครับดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมอ่าก็ใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ช่องทางเฟซส่วนตัวเอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมส่วนสำหรับกิจกรรมรายวันนะครับผมให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับคนละหนึ่งคำถามนะครับก็สามารถเขียนชื่ออายุและคำถามเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมและบอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time skip เอาไว้ให้นะครับผมถ้าใครที่อยากจะดูในช่วงไหนนะครับการงานการเงินความรักก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนเรียนเอาไว้คลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือในแฟนเพจของผมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงของชาวราศีพฤษภนะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับผมขอดวงการงานของชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีพฤษภ ในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงาน ดวงการงานสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ภาพของการทำงานของคุณมีอาการผลิดอกออกผลที่ดีมากๆแล้วผมดวงการงานของชาวราศีพฤษภจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆคุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็สิ่งที่คุณรอคอยก็มาได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับผมว่าจะเป็นช่วงที่การงานของคุณผลิดอกออกผลไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวสิ่งที่รอคอยเอาไว้จะเห็นเค้าลางแห่งความสำเร็จและจะออกดอกออกผลให้คุณมากๆในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมแล้วถ้าว่าคุณทำทำงานประจำก็ตามนะผมคุณทำงานประจำเนี่ยจะเป็นช่วงที่การงานของคุณไหลลื่นทุกเงินทองไหลมาเทมาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากๆนะผมจนทำให้ในช่วงของต้นเดือนธันวาคมเนี่ยคุณมีภาพของการที่ค่อนข้างจะรัดตัวในการทำงานมากๆนะผมคุณจะโฟกัสแต่เรื่องของการงานจนแทบจะไม่อยากแทบแทบจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยนะผมค่อนข้างจะเป็นช่วงที่การงานของคุณรุ่งโรจน์และการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมาแบบว่าไม่ขาดสายเลยจนทำให้คุณบางคนเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวหรือไม่มีเวลาให้กับคนรอบข้างเลยนะครับผมมันจะเป็นช่วงที่คุณ มีการงานที่รุ่งโรจน์และมีดวงการงานที่ค่อนข้างจะดีถึงดีมากๆตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนธันวาคมแล้วนะครับผมแล้วก็ในเดือนธันวาคมเนี้ยความสำเร็จคุณก็ยังหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องนะผมโดยเฉพาะถ้าคนที่ทำงานแล้วก็ต้องติดต่อกับคนในแดนไกลหรือว่าติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปได้อย่างมั่นคงหรือว่าคนที่ทำทำงานในเครื่องแบบหรือทำราชการหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมการงานของคุณเนี่ยจะมีลักษณะของการที่ไปข้างหน้าอย่างไหลลื่นและไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จประสบความชัยชนะกับการทำงานมากๆจนในบางคนเนี่ยอาจจะแทบไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยก็ตามนะผมช่วงชาวราศีพฤษภจะเป็นช่วงเดือนที่คุณประสบความสำเร็จกับการทำงานมากๆนะผมและการความสำเร็จความมั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยจะมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับผมจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยคุณก็จะพบกับความมั่นใจในการทำงานมากๆและทิศทางเกณฑ์การทำงานของคุณเนี่ยจะมีลักษณะของการที่ไปข้างหน้าได้อย่างดีไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่นแล้วก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จกับการทำงานมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมว่าดวงการงานของคุณจัดอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆจนในบางคนเนี่ยอาจจะแทบไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยต้องโฟกัสอยู่แต่การงานแล้วก็ต้องจมอยู่แต่การงานมากพอสมควรนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม โอ้ ดวงการงานของชาวราศีพฤษภนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดวงบริวารหรือว่าดวงเจ้านายหรือว่าดวงลูกค้าหรือดวงอะไรต่างๆคุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางลูกจ้างทางบริวารทางลูกน้องทางหรือทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามนะผมจะให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีและจะทำให้คุณพบกับความสำเร็จในการงานที่คุณโฟกัสอยู่มากๆนะผมจะเป็นช่วงเดือนที่การงานของคุณประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างจะไหลลื่นและเข้าทางชาวราศีพฤษภไปหมดนะครับผมมันจะเป็นเดือนธันวาคมที่ดีมากๆกับการทำงานของคุณนะครับผมปัญหาและอุปสรรคต่างๆมันจะไม่ค่อยจะพบเจอนะครับผมในเดือนธันวาคมนี้คุณจะไหลลื่นและจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากดวงบริวารหรือจากอะไรต่างๆทำให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆนะผมนะในบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้นะผมถ้าสำหรับบางคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วรองานใหญ่หรือรอข่าวดีหรือรออะไรต่างๆจากลูกค้าอยู่นะครับผมคุณจะได้รับการตอบรับในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับผมดวงการงานสำหรับชาวราศีพฤษภจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆโดยเฉพาะถ้าสำหรับท่านที่ติดต่องานกับแดนไกลหรือว่าติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาการงานของคุณจะค่อนข้างได้รับแรงบวกและได้รับแรงสนับสนุนจากทั้งบริวารและทั้งเจ้านายหรือว่าทั้งผู้มีอิทธิพลเหนือกว่าคุณด้วยนะครับผมและจะทำให้เดือนธันวาคมนี้จะเป็นเดือนที่ประสบความสำเร็จมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับสำหรับดวงการงานของชาวราศีพฤษภเดี๋ยวมาดูดวงการเงินของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับขอดวงการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีพฤษภ ในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ดวงการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมดวงการเงินของคุณไม่ได้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์แย่นะครับแต่ก็จะมีการตัดสินใจในการทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเงินที่เป็นการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆหรือเป็นการที่จะต้องลงทุนกับอะไรบางอย่างซึ่งจะใช้เงินมากพอสมควรและคุณก็มีความโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้นมากพอสมควรเหมือนจะมีการตัดสินใจในการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นการในการลงทุนหรือในการทำอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่จะทำให้คุณเกิดการรู้สึกว่าลังเลในการที่จะใช้เงินว่าจะทำมันดีหรือจะไม่ทำมันดีนะครับผมเพราะมันค่อนข้างจะสร้างความผันผวนให้คุณมากพอสมควรและค่อนข้างจะสร้างปัญหาให้คุณสร้างความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าหากว่าคุณไปลงทุนทำสิ่งนี้อาจจะทำให้คุณต้องช็อตอาจจะทำให้คุณต้องสะดุดทางการเงินนะครับผมแต่อีกทางหนึ่งมันก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคุณด้วยเช่นกันนะครับผมอาจจะมีการตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวกับการเงินและจะทำให้คุณเกิดความผันผวนขึ้นในเดือนธันวาคมที่อ่าในเดือนในต้นเดือนธันวาคมนี้นะครับผมแต่ทิศทางการเงินของคุณจะไปได้อย่างดีมากขึ้นนะครับผมหลังจากที่คุณตัดสินใจในทำสิ่งสิ่งนี้ไปแล้วนะผมจะมีการตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีพฤษภและจะทำให้คุณเกิดความปั่นป่วนหรือเกิดภาวะผันผวนทางการเงินไม่ใช่น้อยนะครับผมในเดือนต้นเดือนธันวาคมนี้นะผมแต่การเงินของคุณเนี่ยก็จะกลับมาคงที่หรือกลับมาดีได้อีกครั้งหนึ่งในเดือนธันวาคมคือคุณจะสะดุดไปแป๊บหนึ่งนะผมคุณจะสะดุดไปแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นการตัดสินใจไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในการลงทุนหรือว่าตัดสินใจที่จะทำอะไรต่างๆก็ตามนะผมจะทำให้คุณมีภาวะของการผันผวนปั่นป่วนอะไรไปบ้างแต่มันก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทางได้อย่างรวดเร็วแล้วผมอาจจะมีภาพของการที่คุณจะต้องตัดสินใจในการใช้เงินไม่ว่าจะใช้ไปทำอะไรก็ตามผมอาจจะใช้ไปในเรื่องของการลงทุนอาจจะใช้ไปในเรื่องของครอบครัวหรืออะไรต่างๆก็ตามผมทำให้อาจจะมีภาพของการผันผวนไปบ้างในช่วงต้นต้นเดือนแต่คุณจะกลับมามั่นคงได้อย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วคุณจะมี โชคทางการเงินมา support คุณด้วยนะผมในเดือนธันวาคมนี้อ่ะสรุปก็คือจะมีภาพของการที่คุณจะต้องตัดสินใจที่จะใช้เงินในการทำอะไรบางอย่างและจะทำให้คุณเกิดภาวะของการช็อตหรือขาดภาวะของการเงินขาดมือไปบ้างสะดุดไปบ้างในช่วงต้นเดือนธันวาคมแต่คุณก็จะกลับมาดีได้อย่างรวดเร็วแล้วก็จะกลับมาเงินไม่ขาดมือได้อย่างรวดเร็วในเดือนธันวาคมนี้ที่จะถึงนะครับผมเราจะได้บางคนเนี่ยอาจจะได้รับลาภลอยหรืออาจจะได้รับโชคลาภทางการเงินมาสนับสนุนทำให้การเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนี้จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีและเงินทองของคุณจะเข้ามาแบบไม่ขาดมือด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับในเดือนธันวาคมนี้สำหรับดวงการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีพฤษภด้วยนะครับผม โอ้ การเงินของคุณก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วผมว่าเหมือนกับเดือนของการงานเลยนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าดวงการงานของคุณค่อนข้างจะพุ่งถึงขีดสุดทำให้มันส่งผลมาถึงเรื่องของการเงินของคุณด้วยนะผมการเงินของคุณเนี่ยจะมีลักษณะของการที่ผลิดอกออกผลและในบางคนอาจจะได้รับเงินจากอะไรบางอย่างที่คุณไม่คาดฝันก็เป็นไปได้นะผมแล้วจะเป็นช่วงที่การเงินของคุณค่อนข้างจะลื่นไหลนะในบางคนอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่มาสนับสนุนมาช่วยเหลือ คุณก็เป็นไปได้นะผมอาจจะได้รับเงินจากคู่ค้าของคุณหรือจากเพื่อนอะไรต่างๆของคุณมาก็ตามนะผมทำให้คุณมีลักษณะการที่เงินไม่ขาดมือและอาจบางคนอาจจะได้รับลาภลอยหรืออาจจะได้เงินจากสิ่งที่ไม่คาดฝันหรือว่าบางคนที่รอคอยการเงินจาก คนรอบข้างหรือจากอะไรต่างๆอยู่ คุณจะได้รับข่าวดีทางการเงินในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภอ่ะคุณจะมีภาพของการที่ต้องตัดสินใจในการลงทุนทำอะไรบางอย่าง แล้วก็จะมีการสะดุดไปบ้างเล็กน้อยในช่วงต้นเดือนธันวาคม แต่คุณก็จะกลับมาคงที่อย่างรวดเร็วและเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเดือนที่เงินทองของคุณจะไหลมาเทมานะครับผมแล้วจะมีโชคลาภทางการเงินมาช่วยส่งเสริมชาวราศีพฤษภด้วยนะครับผมมันจะเป็นเดือนที่ดีมากๆในทางการงานและการเงินสำหรับชาวราศีพฤษภเลยนะครับผมสำหรับเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ จัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีทั้งการงานและการเงินนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับผมขอดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะครับผมในเดือนปลายเดือนพฤศจิกายนนี้คุณมีภาพของการที่อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนรักของคุณนะครับผมอาจจะมีภาพของการที่ค่อนข้างที่จะไม่ลงรอยกันมีภาพของการที่ใจร้อนใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันแล้วก็มีภาพของการที่ขัดแย้งมีการทะเลาะกันมากพอสมควรในช่วงปลายปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมแล้วก็คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าบางครั้งคุณก็รู้สึกเบื่อหน่ายนะผมไม่ว่าจะเป็นกับคนรักของคุณหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามีความรักที่ไม่ค่อยจะมั่นคงมีความรักที่เหมือนกับบางวันเนี่ยเขาก็มาใช้อำนาจใส่คุณมาบีบบังคับมาเอาแต่ใจใส่คุณมากพอสมควรทำให้ในความรู้สึกบางคนนะครับผมอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากที่จะมีโลกส่วนตัวของตัวเองมากพอสมควรนะหรือว่าในบางคนอาจจะเจอกับภาวะที่คนรักอ่ะบางวันก็ผีเข้าผีออกนะผมบางวันที่เอามาใช้อำนาจมาใช้อารมณ์ใส่คุณก็ใช้อารมณ์ใส่ซะเหลือเกินแต่ในบางวันที่ไม่ค่อยจะสนใจคุณก็จะไม่สนใจคุณเอาซะเลยนะผมจะเป็นทำให้คุณปั่นป่วนกับเรื่องของความรักมากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าพอเข้าสู่ในเดือนธันวาคมนี้คนรักของคุณจะมีภาพของการที่เปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมมันจะมีการตัดสินใจที่สำคัญและจะทำให้ความรักของคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีได้มากขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญและจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมั่นคงได้มากขึ้นในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ความรักของคุณก็มีลักษณะที่ก็ยังมีความขัดแย้งกันอยู่บ้างนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยจะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะผมและความขัดแย้งของชาวราศีพฤษภไม่แน่ใจว่าอาจจะเกี่ยวกับคนเก่ามาพัวพันหรือเปล่านะผมอาจจะเป็นการที่เกี่ยวกับเรื่องของคนเก่ามาพัวพันแล้วจะทำให้คุณหรือคนรักของคุณเนี่ยมีภาพของการที่รู้สึกถึงความไม่มั่นคงรู้สึกถึงการที่ขัดแย้งต้องมานั่งทะเลาะอะไรกันก็ตามนะผมแต่โดยรวมๆแล้วก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะผมยังมีการที่ยังรักและยังเอาใจใส่กันดีอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าเรื่องปัญหาระหองระแหงกันไม่ว่าจะเกี่ยวกับคนรักเก่าหรือเกี่ยวกับอะไรต่างๆก็ตามนะผมจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีภาพของการที่เออ สะดุดไปบ้างหรือใช้อารมณ์ใส่กันอะไรซึ่งกันและกันบ้างนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยเขาจะมีคำสัญญาที่ดีกับคุณมากขึ้นนะครับผมและจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีมากขึ้นในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับผมเกณฑ์ความรักของชาวราศีพฤษภอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้างใช้อารมณ์ใส่กันบ้างแล้วก็มีการใช้มีโลกส่วนตัวให้กันบ้างแล้วก็อาจจะโดนในเรื่องของคนรักเก่าที่มาพัวพันก็ตามนะผมแต่ว่าอะไรต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆในเดือนธันวาคมนี้นะครับผมจะมีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองที่ดีมากขึ้นและจะทำให้เดือนธันวาคมนี้ความรักของคุณก็ยังพอประคับประคองกันไปได้นะผมถึงอาจจะไม่ได้บอกว่ารักกันโรแมนติกหรืออาจจะไม่ได้บอกว่า smooth ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรกันเลยขนาดนั้นนะผมจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจอะไรกันบ้างแต่โดยรวมๆแล้วก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีและยังเป็นข่าวดีของกันและกันอยู่นะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ต่อไปนะครับผมมาดูชาวโสดกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมสำหรับชาวโสดของชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนี้นะครับผมในปลายประมาณปลายปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมคุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะอยากอยู่คนเดียวมากพอสมควรนะครับผมเหมือนกับว่าใครเข้ามาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจนะครับผมคนที่เข้ามาหาคุณก็ไม่ใช่คนที่คุณถูกใจมากแล้วคุณก็มีภาพของการที่เออคุณอยากที่จะอยู่คนเดียวอยากที่จะไม่ต้องมีใครอยากที่จะมีชีวิตโสดของคุณน่าจะดีกว่านะผมและความรู้สึกนี้น่าจะคงอยู่กับคุณจนถึงประมาณต้นเดือนธันวาคมด้วยนะผมคุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะรักในชีวิตโสดค่อนข้างจะมีความ มีชีวิตอิสระของคุณมากพอสมควรแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยคุณเป็นอย่างนี้คุณก็มีความมั่นคงคุณก็มีความมั่นใจในตัวเองดีพออยู่แล้วนะครับผมแต่เข้าสู่ในเดือนธันวาคมนี้คุณจะได้รับข่าวจากคนรักเก่าที่จะมาทำให้คุณหวั่นไหวนะผมจะมีการตัดสินใจที่สำคัญและจะมีข่าวจากคนเก่าไม่ว่าจะเป็นคนคนคุยเก่าหรือจากแฟนเก่าหรือจากคนที่มีภาพลักษณ์เหมือนคนเก่าของคุณก็ตามนะครับผมแต่ถามว่าคุณจะเปิดรับเขาเลยในเดือนธันวาคมนี้ไหมเนื่องจากในช่วงนี้คุณมีภาพของการที่ค่อนข้างจะแข็งค่อนข้างที่จะปิดตัวเองมากพอสมควรเลยคุณจะมีความรู้สึกแค่ว่าเอ้ยอยากจะลองคุยหรืออยากจะลองให้โอกาสมากกว่านะครับผมแต่ถึงขั้นที่ว่าจะกลับมาคบหรือกลับมาดีกันเลยในเดือนธันวาคมนี้ไหมก็ยังนะครับผมจะเป็นลักษณะที่คุณยังมีความแข็งคุณยังมีความมั่นใจในตัวเองยังมีความรู้สึกอยากที่จะอยู่คนเดียวมากพอสมควรอยู่นะครับอาจจะมีตัวห้าดาบมาประกบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับชาว ราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนี้สำหรับชาวโสดนะคุณจะมีภาพของการที่จะได้รับข่าวหรือจะได้รับการติดต่อหรือคนรักเก่าของคุณจะกลับมาคุยกับคุณหรือกลับมาส่งข้อความหาคุณหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่ถามว่าคุณจะถึงขั้นที่จะได้คบกับเขาหรือจะได้ตัดสินใจกลับมาคืนดีกันเลยในเดือนธันวาคมนี้ไหมอาจจะยังนะครับผมจะมีภาพของการที่ยังดูเชิงกันอยู่แล้วก็ยังมีภาพของการที่ต่างคนต่างมีความแข็งต่างคนต่างมีความมั่นใจในตัวเองมากพอสมควรอยู่อาจจะมีคนรักเก่าที่อาจจะเคยมีเรื่องขัดแย้งอะไรต่างๆ จากกับคุณก็ตามแต่เขาจะกลับมาหาคุณแล้วเขาจะพยายามมาสัญญากับคุณหรือว่าพยายามมาทำตัวดีกับคุณมากขึ้นแต่ตัวคุณเองก็เหมือนกับจะยังไม่ค่อยจะไว้ใจเขาสักเท่าไหร่นะครับผมจะมีภาพของการที่ยังมีความแข็งยังมีความมั่นใจในตัวเองมากพอสมควรในเดือนธันวาคมนี้อยู่นะครับผมแต่ความทิศทางของความรักของคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นคนคนเก่าที่จะกลับมาหาคุณหรือคนที่มีภาพลักษณ์เหมือนคนเก่าของคุณก็ตามนะครับผมเขาจะกลับมาแล้วเขาจะมีคำสัญญาที่จะทำตัวดีกับคุณมากขึ้นแต่ตัวคุณเองคุณก็จะมีภาพของการที่ยังไม่ค่อยไว้วางใจกับเขาสักเท่าไหร่แล้วก็จะขอเวลาในการดูกันไปนานๆก่อนนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเพราะฉะนั้นถ่านไฟเก่าจะกลับมาหาชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนี้แต่ตัวคุณเองก็ยังมีภาวะของการที่ต่อต้านกับเขาไม่ใช่น้อยเช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม อ่ะแล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีพฤษภเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างสำหรับในคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้และสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและถ้าสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ